ค่ะวันนี้ก็อยู่กับแอดมินปัตย์นะคะ ในช่วงตอบคำถามเฮฮาค่ะแอดมินเพิ่งคิดเองเมื่อกี้เลยนะคะ จากการที่เห็นคอมเมนต์ของใครหลาย ๆ คนที่คอมเมนต์เข้ามานะคะ ใน TikTok นะคะคอมเมนต์ของคุณวันดีที่ วันที่ไม่มีเธอนะคะ ที่คอมเมนต์บอกว่าน่ารักจังเลย อันนี้แอดมินต้องขอบคุณมากนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบในตัวแอดมินในแต่ละท่านนะคะ ก็แอดมินก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทุกๆ คนด้วยนะคะ อีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะของคุณบุญชันทูบขำนะคะ ที่บอกว่าใช่คนไทยหรือเปล่าที่พูดไม่ค่อยชัดนะคะ ฟังไม่ค่อยเข้าใจอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ เนื่องจากตัวของพี่แอดมินเฟิร์นของเรานะคะ แกใส่รีเทนเนอร์เนาะเพิ่งจัดฟันเสร็จอาจจะทำให้พูดไม่ชัดนะคะ แต่ว่าเป็นคนไทยแน่นอนค่ะหรือทุกคนอยากเป็นแบบไหนคะไปไปกินก๋วยเตี๋ยวนำกันไหมคะอย่างเงี้ยเหรอคะก็เป็นคนไทยค่ะ เป็นคนไทยชายยายเลยค่ะ ต่อเลยค่ะ อีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจนะคะก็คือ ถ้าซื้อรถแล้วได้ควงแอดมินปัตย์เป็นแฟนจะไปซื้อพรุ่งนี้เลย <laughs> จะบอกว่าอันนี้นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบในตัวแอดมินแอดมินก็ต้องขอขอบคุณนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกๆคนนะคะ ช่วยติดตามช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดมินเรื่อยๆนะคะสำหรับใครที่อยากมาคอมเมนต์แบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะแอดมินยินดีต้อนรับทุกๆคนแล้วก็ยินดีกับคอมเมนต์ทุกคนนะคะ วันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย